สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของ KAKKOii Studio อีกแล้วนะคะ เมย์ก็มาในธีมของ Demon Slayer นะคะ นั่นคือดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง นี่ก็คือเสื้อคลุมของกิยูนะคะ เสาหลักวารี แล้วก็นี่ก็เป็นเสื้อลายทันจิโร่กับ Nezuko นั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่เมย์จะมารีวิววันนี้ก็คือ นี่ปึ้มกระเป๋าเป้ลายกล่องไม้ Nezuko สุด limited มาพร้อม OISHI เพิ่มพลังความสดชื่นด้วยนะคะค่ะ ก็ได้มาเมื่อวานเลยก็กะจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเพราะเมย์อยากได้มากๆเลยเนี่ย ก็ได้มาแล้วนะคะ ก็อยากจะมาแกะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ ก็ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ นี่เป็นภาค The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ด้วยนะ ไม่ใช่ภาคปกตินะคะ นี่มีเรนโงคุโผล่มาด้วยอ่าเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่า ตอนแรกเมย์เห็นใน Facebook ก่อนนะคะ ว่าเขาประกาศว่าจะทำเป็นกระเป๋าอย่างนี้นะคะ ก็เลยอยากได้มากๆเลย ทีนี้ก็ไปตามหาทั่วสารทิศเซเว่นเลยนะคะ ก็หาไม่ได้ จนมาเจอเซเว่นเซเว่นหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าสั่งได้ เมย์ก็เลยสั่งนะคะ ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวนะคะ มัน มันยังไงเนี่ย โอ้ ได้แล้ว สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ นี่ก็รอของประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเขาส่ง เอส เอ็ม เอส มานะคะ ให้ไปรับที่เซเว่นนะคะ ก็ได้มา นี่เลยวู้สวยนะเนี่ย ดูดูดู เฮ้ย น่ารักอะ่ะ นี่ แล้วก็เขาก็จะมีเขียนว่า OISHI Crossover กับ Demon Slayer นะคะ นี่ กระเป๋าสวยมากอะ่ะ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะ มันไม่เล็กเลยนะ สายสีขาวนะคะ ปรับได้ด้วย เดี๋ยวเอากล่องลงก่อน เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นไงนะคะ ซิปมันจะเป็นสองซิปอย่างนี้นะคะ โอ้แกะอย่างนี้เหรอโอ้มันแกะอย่างนี้เลยอะ Nezuko อยู่ข้างในหรือเปล่า ตรงนี้มี มันก็แกะออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ข้างในเป็นลายไม้อะโอ้นี่ไงเขาแถมน้ำ OISHI Green Tea Original นะคะ เป็นลายทันจิโร่นะคะ นี่เดี๋ยวจะไปแช่ตู้เย็นเอาไว้กินนะคะ เวลาทำกันดั้มเหนื่อยๆ OISHI Green Tea ชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวนะคะ เป็นลายของเซนอิสึค่ะ นี่นะคะอ่าก็จะเอาไปกินตอนทำกันดั้มเหมือนกันค่ะ ต่อมาเป็นลาย Nezuko นะคะ ชาเขียวรสแตงโม นี่สีแดงเลย น่ากินมาก นี่ก็คือของที่ได้จากกระเป๋า อ่ากล่องไม้ Nezuko นะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย โอ้ ก็จะมี อา OISHI กับ Demon Slayer เขียนไว้อยู่นะคะ นี่ก็เป็นลายไม้ทั้งหมดเลย กล่องมันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะ กลางๆกำลังดี คือน้องๆหนูๆสามารถหิ้วไปโรงเรียนได้นะคะ สะพายไปโรงเรียนได้ เฮ้ยเมย์ชอบมากเลยอะเดี๋ยวเมย์เอาไปใช้ดีกว่า อีอี จริงๆอ่ะมีเสื้อคลุมทันจิโร่แต่แบบหาไม่เจอไปเจอกิยูแทนก็เลยใส่กิยูมาแทนนะคะ นี่ของที่ได้มาก็จะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเมย์จะสะพายให้ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็สะพาย นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่คืออยากได้เองล้วนๆเลยนะ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลย อ่ากล่องนี้ก็คือขนมบิกก้านะคะ เป็นขนมไส้ครีมช็อกโกแลตแท่งนะคะ ตราบิก้าเขาก็จะแถมฟรีสายคล้องคอนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีทั้งหมด สิบสอง ลายด้วยกันนะคะ นี่ ก็กล่องละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ไปตามหาได้ในเซเว่นทั่วไปนะคะ นี่ก็ตะเวนหานะคะ อยากได้ครบ สิบสอง ลาย ก็ได้มาประมาณนี้แบบนี้ได้ซ้ำคือเหมือนกับเราสุ่มกาชาไง ก็เกลือ ได้ Nezuko มาซ้ำสองอัน ได้ อาของเรนโงคุมาอันนึง แล้วก็ได้ของอิโนสุเกะซ้ำกันสองอันเลย แล้วก็ของทันจิโร่นะคะ นี่ได้มาอันนึง ก็เมย์จะบอกว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังสะสมไอ้สาสายคล้องแมสนี้อยู่ ถ้าเกิดยังไม่มีสายไหนแล้วอยากแลกกันก็สามารถแลกกันได้นะคะ ก็ ไอ บี ส่วนตัวมาได้นะคะ เพราะเมย์อยากได้ลายกิยูบ้าง เซนิสึอะไรบ้างนะคะ ก็ขาดขาดอยู่ ตามหาอยู่ หายากมากๆเลยไปตามเซเว่นเขาบอกว่าไม่มีนะคะ แล้วยิ่งกระเป๋าเนี่ยยิ่งแบบหาไม่น่าจะได้แล้ว เพราะว่ายากมากๆ อันนี้คือฟุกมากๆเลยที่ได้มานะคะ นี่ก็อยากได้เองล้วนๆเลยไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดพูดอีกครั้งนะคะ <laughs> ก็สายเขาว่าสวยแล้วก็ผ้าก็โอเคนะคะ ดีมากๆ เนี่ยอันนี้เป็นลายอิโนสุเกะเนาะก็จะเหมือนเป็น รอยดาบที่บินๆของอิโนสุเกะก็จะหยักๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นเสื้อคลุมของเรนโงคุเหมือนลายเสื้อคลุมของเรนโงคุนะคะนี่ อันนี้ได้มาแค่อันเดียวเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Nezuko ก็จะเหมือนลายเสื้อของ Nezuko นะคะนี่เป็นสีชมพูแล้วมีชื่อด้วยของเมย์ได้อันมีชื่อนะ มันจะมีลายที่แบบ ไม่มีชื่อด้วยเป็นลายเสื้อของ Nezuko ล้วนๆเลย แล้วก็ทันจิโร่ก็จะเป็นลายเสื้อของทันจิโร่นะคะ อันนี้สวยมากเขียวสลับดำนะคะค่ะ จริงๆก็มีอีกอันนึงด้วยเป็น มีตรงปลายจะเป็นลายต่างหูของทันจิโร่นะคะค่ะก็ได้มาอันหนึ่งอันนั้นก็ใครที่แบบต้องการจะแลกกับเมย์ที่ซ้ำกันนะคะก็สามารถ ไอ บี มาทาง Facebook หรือ ไอ จี ก็ได้นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะคะก็เดี๋ยวจะไปคุยหลังไมค์กันนะคะว่าจะแลกอะไรกันยังไงนะคะคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษพิเศษน่ารักน่ารักเนาะก็เป็นของที่แบบเราอยากได้อะไรอย่างนี้ก็เลยอยากเอามาแชร์กันนะคะเผื่อใครจะมาแลกกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะฝากช่องแล้วนะคะฝากช่องและเพจ KAKKOii Studio ด้วยนะคะแล้วก็ ไอ จี เม muuyamayz นะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะแล้วก็ตามไปดูด้วยนะคะอ่าเมย์ยังมีคลิปงานปั้นอีกนะก็มีเซารอนเลยล่าสุดก็อลังการมากๆตัวนี้นะคะแล้วก็มีโจ๊กเกอร์มีซูเปอร์เกิร์ลแล้วก็มีเดวิลเมคลายทั้งสามตัวสามพี่น้องเลยนะคะแล้วก็มีบิสเวย์อีกนะคะก็มีโบสลีมีอ่าออเดย์แฮปเบิร์นนะคะ แล้วก็มีมาริลินมอนโรนะคะแล้วก็ยังมีพวกฮอตทอยก็มีสไปเดอร์แมนอะไรอย่างงี้นะคะก็มีเยอะแยะมากแล้วก็มีหมวดหมู่พวกกันดั้มอีกนะคะที่รีวิวแล้วก็ทำสีนะคะก็อยากให้ตามไปดูนะคะใครแบบปีใหม่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านก็ดูคลิปเมย์ได้นะคะค่ะยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะงั้นเมย์ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ